วันนี้เราจะมาทำเนื้อนึ่งนะคะ อันนี้เราก็เตรียมเนื้อไว้ก่อนละ เนื้อแดงๆ นี่วันนี้จิ้นนึ่งเชฟใหญ่ทำ
อืม ตัวปลอม
จากนั้นเราก็เอาน้ำพริกข่า
ผัด ผัดใส่น้ำมันนิด
ผัดใส่น้ำมันนิดๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
ๆรวน
ดูขั้นตอนต่อไป แล้วก็เอาเนื้อลงไปคลุกใช่ไหมคะ
แล้ว ไปรวน
ไปรวน
กับไอ้น้ำพริกข่า
กับน้ำพริกข่า
เดี๋ยวนี้
รวนให้หอมเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราใส่ใบมะกรูดอันนี้
มาใส่ไปเลยก็ได้
ลงไปนี่
มีค่าเท่ากัน ใบมะกรูดแล้วเดี๋ยว
เชฟใส่เรียบร้อย
ใส่ข่าไปด้วย
แล้วเราก็ใส่ข่าไปด้วยสัก นิดนึง
นิดหน่อยไม่มะกรูดนะ
แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปด้วย
ใช้
โอเค
แต่ใบมะกรูดใส่พร้อมกันไปเลยรวนกับเนื้อไป
เมื่อรวนกับเนื้อได้เข้าที่แล้วเราก็เตรียมจะเอาไปใส่ในซึ้งนึ่งต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นซึ้งนึ่งที่เราเตรียมเอาไว้ เพื่อจะเอาเนื้อที่เรารวนอยู่ในเตามาใส่ แล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างเตรียมไว้ค่ะ เมื่อเรารวนเนื้อเริ่มแห้งแล้วเราก็ เตรียมยกเข้าไปใส่ในซึ้งนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อใส่ซึ้งนึ่งได้เลยนะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เพื่อจะให้เนื้อมันนุ่มกว่าเดิม
เอาละตอนนี้ชิ้นนึ่งของเราเสร็จแล้ว มาดูกันเป็นไงฟุ๊บโอ้โห สวยงามมาก สีสวย วันนี้จิ้นนึ่งของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหน้าตา นุ่ม เต็มไปด้วยเครื่องเทศ ทุกอย่างหอม นุ่ม ชิมดูแล้ว นุ่มหอมอร่อย ฝากพี่ๆน้องๆ กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ กดกระดิ่งเตือนด้วยถ้าชอบ ฝาก ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย